ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีไม่มีอะไรที่จะสุขหรือทุกข์ยิ่งกว่าใจความสกกรกบกก็ดีความสะอาดก็ดีไม่มีอะไรจะสกกรกและสะอาดยิ่งกว่าจิตใจความโง่ก็ดีความฉลาดก็ดี ก็คือใจท่านสอนเวยเห่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเสถามโนมายาทุกทั้งหลายสำคัญอยู่ที่ใจสำาเร็จแล้วโดยใจนะศาส,สนาก็สอนลงที่ใจศาส,สนา,สอ,นสสนากออกก็ออกจากใจ รู้ก็รู้ที่ใจพระพุทธเจ้ารู้รู้ที่ใจนำออกจากใจนี้ไปสอนโลกก็สอนลงที่ใจของสว์โลกไม่ได้สอนลงที่อื่นใดทั้งหมดในโลกธานนี้จะกว้างแค่ขนาดใดไม่สําคัญมีจุดหมายลงที่ใจแห่งเดียวใจที่ควรกับธรรมะอยู่แล้ว ก็เข้าถึงกันได้โดยลำหนักที่ทันว่ามีปณิสัยนั้นหมายถึงมาผููครอยู่แล,แล้วเห็นได้อย่างชัดเจนผู้มีปณิสัยสูงต่ำต่างกันอย่างไรพระองค์ท่านทราบด้วยเช่นมีปณิสัยสามารถพิจะบรรลุถึงที่สุดแห่งธรรมควรจะเสด็จไปโปรดก่อนใครเพราะเกี่ยวกับเรื่องชีวิตอันตรายที่จะมาถึงใน,นการข้างหน้กก็รีบเสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน คือสังกาบตบ,บาปเบวิโลการนันทรงเลงยานดูสัตวโลกผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตาขายคือพยานของพออระองค์คำว่าเลียานดูสัตวโลกนั้นท่านก็เลยานดูจิตใจนั่นเองแต่มไม่เลี้งยานดูต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศซึ่งเป็นวัตถุอันใหญ่โตมากมากยิ่งกว่า คนและสัตว์แต่เมื่อเกี่ยวกับธรรมแล้วใจเป็นสิ่งที่ใหญ่โตมากเหมาะสมกับธรรมอย่างนี้การเรียนยานก็ต้องเรียนยานยู่ที่ใจการสั่งสอนก็สั่งสอนลงที่ใจให้ใจเข้าอกเข้าใจรับรู้สิ่งต่างๆซึ่งมีอยู่กับใจเองแต่เจ้าของไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าอะไรผิดอะไรถูกการแก้ไขาจะแก้ด้วยวิธีใด ไม่ทราบทางแก้ไขวิธีแก้ไขพระองค์ก็สอนแต่ใจว่าสิ่งที่นํามาสอนนั้นไม่มีอยู่กับใจของสัตว์โลกมีอยู่ด้กันเป็นแต่ยังว่ทาทั้งนั้นยังไม่ทราบถูกปิดบังหุ้มห่ออยู่ด้วยสิ่งสกโปรกทั้งหลายดังที่กล่าวแล้วทั้งคนึไม่มีอะไรที่จะสกปรกยิ่งกว่าใจสกโปรกไม่มีวันสะอาดเลย ร่างกายเราสกรปรกยังมีวันชะวันล้างอาดเสื้อผ้าทั้งจร็งสถานที่สกรปรกยังมีวันชำระซักฟอกเช็ดถูล้างให้สะอาดสะอานแต่ได้เป็นการเป็นการเป็นเวลาแต่จิตใจที่สกรปรกด้วยความไม่สนใจกับอ่าโดยเจ้าของไม่สนใจนั่นน,ะนั้นสกรปรกมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วสกรปรกไปตลอดกาลจนกระทั่งตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันตายพบนี้ถึงพบนั้น พบไหนก็พบไหนก็มีตั้งแต่เรื่องโสกรปรกพาให้เป็นไปพาให้เกิดให้ตายเรื่อยๆไปอย่างนั้นหาเวลาสะอาดไม่ได้นั่นอันเดียวกสกปปกสิ่งที่โสกรปรกมันจะพาไปดีได้ไงอยู่ก็อยู่กับความโสกโปกไม่ใช่ของดีผลแห่งความสกรปรกก็คือความทุกข์ความลําบากคติที่ไปก็ลําบากสถานที่อยู่ก็ลาําบากกางนิดที่เกิดก็ลําบาก มีแต่ของลำบากลำบากหมดเพราะความสกโปกของใจจึงไม่ใช่เป็นของดีควรจะเห็นโทษของใจที่สกปรกไม่มีสิ่งใดที่จะโสน่าสยดสยอนมากยิ่งกว่าใจที่สกโปกอย่างอื่นโสกโปกไม่คว่าจะมีครูมีอะไรสอนกันส่วนจิตใจสกโปกนี้ต้องหาผู้สําคัญมาสอนถึงจะสอนได้ใครจะมาสอนดลการซักฟอกจิตใจที่โสกโปก นี่ให้สะอาดสะอา้านสะด้านนอกจากคําของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ทรงรู้ทรงเห็นและทรงสนะเป็นสละตายในการบําเพ็ญเพื่อจะรู้ทั้งของพระองค์เองตลอดทุกยธีแก้ไขแล้วก็นำมาสั่งสอนโลกให้ถูกต้องตามวิถีที่ทรงบำเพ็ญและได้เห็นผลนั้นมาแล้วยิ่งต้องมีครูเมีาจา์สอนอย่างนี้ความทุกข์ มันก็เป็นผลออกมาจากที่สกปรกนั่นเองออกมาจากความโง่โง่ต่อตัวเองแล้วก็โง่ต่อสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆตัวเองโง่อยู่แล้วสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมันก็ไม่ทราบอะไรผิดอะไรถูกแม้มาชอบใจก็ต้องไปย,ยึดนีต้องได้พ้าคนเราจึงต้องมีทุกทั้งๆท,ท,ที่ไม่ต้องการกันเลยแต่ทําไมจึงต้องเจอกันอยู่ทุกแห่งทุกฝนทุกเวลาเพราะ,มะขอขอไม่สามารถที่จะระบุตัวได้ด้วยอุบายต่างๆห ความขนัดทังตนนั่นแหลจะจึงต้องอาศัยคำอสอนของพระพุทธเจ้าเวลาจะรับการซักพ่ออยู่ด้วยความดีทั้งหลายเป็นลำดับลำดับมาทานก็เป็นการซักพ่อที่เหลือตัเพศหนึ่งศีลก็เป็นการซักพ่อที่เหลือตัเพศหนึ่งนะภาวนาก็เป็นการซักพ่อที่เ,เหลือต <c oughs> ัเ,ตเพศต่างๆรวบตัวเ,เข้ามาอยู่ในองค์ภาวนา หนึ่งเรื่องนี้ตั้งแต่เป็นน้ำพระอาทิตยาขอ้อส,สิงสกปรกยกรวงดำอยู่ภายในจิตใจของสัตว์โลกนี้แหละบายวิธีต่างๆพระพุทธเจ้าจึงได้สอนกันมาเป็นลำดับลำดับลำ,ำดาองนี้ได้ผ่านไปแล้วองนั้นก็มาจากสารู้ตรัสรู้ก็ตะัสรู้ในธรรมอันเดียวกันความจริงอันเดียวกันเกิดจะแจ้ที่เหลือปัญหาสภาวะของสัตว์โลกอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นโอวาทจึงเป็นเหมือนๆกันหมด เรานะว่ามีวาสนาได้บรรทุค่ายต่อศีลต่อธรรมซึ่งเป็นน้ำที่สะอาดที่สุดสำหรับชะล้างสิ่งที่สกปร,ปรซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนเองคนที่ไม่มีความสนใจกับธรรมและไม่เชื่อธรรมไม่เชื่อศาสนาเหล่านี้มีจํานวนมากมายแก่กองเราไม่ได้ข้อกับคนประเภทนั้นแม้จะมีจํานวนน้อยก็คือเราคนหนึง่งมีส่วนอยู่ด้วย สำหรับผู้รักค้าต่อต่อธรรมมีความเชื่อคนงสายต่อคำสอนของพระเจ้าที่ทรงสั่งสอนไว้เึงนน่ว่าเป็นผู้มีวาสนานี่แหละวาสนาของเราคืออันนี้เองเป็นพื้นฐานที่จะให้เราได้บําเพ็ญความดีสืบเนื่องมาเป็นลําดับเป็นความเจริญรุ่งเรืองจิตใจก็จะเด่นมีความสะอาดสะอ้านขึ้นจิตใจมีความสะอาดขึ้นโดยลําดับความสุขก็ปรา,ากฏเป็นเงาตามตัวขึ้นมาแล้วความเทินอันใด จะเหมือนกับความเพลินของใจที่รื่เนเริงไปด้วยอาจด้วยคำมีความรักค่ายใส่ใจในธรรมการพูดปฏิบัติก็เป็นไปด้วยความอุตสาห์พยายามผลก็ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความสงบร่มเย็นเป็นความเพลินอุภานาจิตใจทันทีว่รถอะไรก็สู่รถหังทรรไม่ได้เนี่ยรถ,ถ,ถหนังทรรมำนะกคือรถทั้งหลายคือรถอันนี้ไม่มีจืดมีจางไม่มีเบือ่อไม่มีคินมีธาเป็น ลดด้วยว่าเป็นความสุขนี่เป็นความนื่นเริงที่ดูดดื่มไปโดยลำหนักลำานาแม้ที่สุดจนมาถึงขั้นจิตมีมุมดพะนิพานไปแล้วยิ่งความสุขนั้นยิ่งมีความสม่ำเสมอตัวคือคงที่คงเส้นคงวาตายตัวนะตการพยายามจะยากหรือง่ายขึ้นอยู่กับความพอใจเราพอใจเลื่องงานอะไรมันทำได้ทั้งนั้น สำคัญอยู่ที่ความพอใจเล็งดูเหตุดูผลดูผลเข้ากันได้แล้วมันความพอใจของมาเองถึงไม่มาก็บังคับได้แล้วเราบังคับเราบังคับคนอื่นยังยากยิ่งกว่าเราบังคับเราเรา,เราอยู่กับตัวของเราเอางจะบังคับให้ทําอย่างไรก็ได้เอานั่งเขานาหน้านวันนี้ก่อนนั่งเนยอ้าวเ,เดินจงกรมก็ได้เอา้าทําบุญให้ทานเอา้ารักษาสิน,นได้ทั้งนั้น เราเป็นเจ้าของเราเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาจิตใจถ้าเราไม่สามารถที่จะบังคับดับซะก่อนเออกองทัพเทวทันมาเราเป็นเจ้าของของทุกส่วนภายในร่างกายและจิตใจอาการเคลื่อนไหวทั้งภายนอกภายในเราเป็นผู้รับผิดชอบเราเป็นเจ้าของเราเป็นผู้นมัดระวังเราเป็นผู้รักษาเอง ควรหรือไม่ควรอย่างไรเป็นหน้าที่ของเราจะต้องบังคับบัญชาหรือส่งเสริมเราเองในสิ่งที่ควรหรือไม่ควรเราทราบด,ด้วยดีหากเราไม่สามารถจะปกครองตนได้ในขณะนี้แล้วเราจะเอาความสามารถมาจากไหนในวันหน้าต่อไปเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าพบหน้าเราต้องทําความเข้าใจไว้กับปัจจุบันนี้ด้วยดีตั้งแต่บัดนี้ปัจจุบันนี้แหละเป็นรากฐานสํา,สา,าันที่จะส่งไปถึงอนาคต ถ้ามีความจเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนต้องขึ้นไปจากปัจจุบันซึ่งบำเพ็ญอยู่ทุกวันจเจริญอยู่ทุกวันส่งเสร,มริมอยู่ทุกวันบำรุงอยู่ทุกวันจะเดินขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยหลักปัจจุบันอยู่ที่เราเวลานี้เรื่องบันเดือนปีพบท,ท่านมันเป็นผลถอยได้ที่จะสืบเนื่องอกเป็นําดับําดับเช่นเดียวเมื่อวานนี้สืบเนื่องมาถึงวนันนี้แล้วก็สืบเนื่องมาถึงวันตรงนี้ส่วนผลที่จะได้รับดีชั่วมันขึ้นอยู่กับเรา เราเป็นผูรบภิดชอบมัต้องพิจารณาเอาให้เห็นประจกักษ์ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นสันทิฏิโกประกาศอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันพระองค์ประกาศธรรมสอนโลกก็ประกาศเรื่องสันทิฏิโกนี้ด้วยกันทั้งนั้นตลอดมาเ็นปัจจุบันเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะทึงรู้ทึงเห็นภายในตัวเองกําลังเรามีมากน้อยเท่าไรเราก็ทราบ ผลที่ได้รับภางน้อยถึงไรก็ทราบอยู่ภายในจิตใจเทาอใจเป็นผู้คอยรับภาพอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วทําไมจะไม่ทราบบกร่องที่ตรงไหนพยายามเร่งเข้าไปความเร่งอยู่โดยสม่ำเสมอความบกร่องน,นั้นก็อใสมบูรณ์ขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งสมบูรณ์เต็มที่ได้ไม่ใช่สมบูรณ์ด้วยเพราะความท้อถอย ความทอดถอนเป็นเรื่องที่จะตัดทอนสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ลดลงไปงและเป็นสิ่งที่กั้นกลางสิ่งที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นบรรดาสิ่งที่เราภูมิใจทั้งหลายจะไม่มีทางเกิดขึ้นเพราะไม่มีทางส,ส่งเสริมมันเป็นเหตุให้ผลเกิดขึ้นได้นี่โง่แล้วก็โง่มาพอฮะเจ้าไปแข่งกันได้ยังไงเพราะต่างคนต่างโง่เต็มตัวอยู่ภายในจิตใจด้วยกัน จะไปแข่งกันได้ยังไงไม่ใช่เรื่องจะแข่งกันเพราะมันมีด้วยกันทุกคนอสุขก็โปรกก็สุขกโปรกทุกก็ทุกด้ดยกันรู้ด้วยกันทุกคนต่างคนต่างทุกต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างรับภาระเหล่านี้ด้วยกันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาแข่งกันได้เราไม่มีทางสงสัยอย่างนี้อันนี้เอาให้ฉลาดไม่ฉลาดกว่าใครก็าตามข้อนฉลาดเนื้อเรื่องที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราซึ่งเคยหลอกลวงเรามานาน เราคอยตามสิ่งเหล่านี้มานานแล้วพยายามทำความฉลาดให้ทันกับเรื่องของตัวเองเนี่ยส่อัญเมื่อทันกับเรื่องตัวเองแล้วจะจะเรียกว่าชนะตัวเองดังที่ท่านพูดไว้ในหลักธรรมก็ไม่ผิดเนี่ยชนะอะไรก็ตามดังที่ท่านพูดไว้ใน <c oughs> ธรรมโดูชาส,ส,สั้งชาเซนะสั้งกามเมมันเสือชินีเอกันจ่าเชมัตันัาสเวสั้งกามาชุตโม าาการชนะคนอื่นคูณด้วยล้านล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องก่อเวรทางนั้นนะหากินดีที่ไหนมีฟั่งการชนะเอาคูณด้วยล้านถึงขนาดนั้นยังมีล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องก่อเวรทางนั้นไม่ใช่เป็นของดีเลยมีการชนะตนเพียงผู้เดียวนี้เท่านั้นเป็นของประเสริฐสุกชนะนตนหมนนายถึงอะไร ก็ชนะสิ่งที่เราเคยแพ้มาอยู่ภายในจิตใจของเรานีแหละเราแพ้อะไรบ้างเออเราทราบเราเองหนึ่งองนี้กิเลสทั้งหมดไม่ว่าแหนใดลูกมันเราก็แพ้ล้านมันก็เราก็แพ้เลนมันเราก็แพ้พ่อแม่พองมันเราก็แพ้ปู่ย่าตายายพวงมันเราก็แพ้เราแพ้จะทั้งหมดเออแพ้อย่างหลุดลุ่ยเนี่ยอะไรอะไรมันแพ้หมด ถ้าสมมติว่ามันมีมูดมีคูดเหมือนอย่างคนเราธรรมดาเนี่ยมูดคูดมันมันเราก็จะแพ้มันอีกแต่นี้มันไม่มีก็มีแต่ขีโ้โรกขี้โกรธขี้หล,ล,ลงว่าอะไนั่นเต่คำว่ามูดว่าคูดก็ว่าอนี่เสียนเราแพ้มาแล้วทั้งนั้นนี่ความแพ้นี่เป็นของดีเหรออยู่กับผู้ใดไม่ดีเลยคำว่าแพ้นั่งอยู่ก็แพ้นอนอยู่ก็แพ้ยืนอยู่ก็แพ้เดินอยู่ก็แพ้หาเวลาชนะไม่มีเลยนี่ศักดิ์ศรีที่ไหน มีความสง่าราศีที่ไหนมีแต่ความแพ้เต็มตัวคนเรามีสาระที่ไหนเออถ้าธรรมดาแบบโลกโลกเขาเราอยาจะผูกคอตายนั่นแหละออแต่นี้มันเรื่องธรรมนาออมันสุดวิสัยเราชัวร์พูดกันด้้เห็นแาบนี้ละเออมายกขึ้นมาอย่นี่ไม่เห็นโทษหรือเปามตีพวกเรานี่แหละพวกนักแพ้นี่แะเออทุกครั้งมีตังแพ้ยู่ เราไม่เห็นโทษแห่งความแพ่งเราม้างเหรอนี่วิธีปลุกจิตเนี่ยเราหมายถึงวิธีปลุกจิตใจของเราเรายังจะแพรไปนี้ตลอดไปอยู่เหรอแพ้แพ้หมดอย่างลุย่ยลุ่ยเแพ้่อย่างราบอยู่นี้เรื่อยเรือ่อยเหรอเราไม่ต้องการจะชนะบ้างเหรอน่าถ้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะเออสาวกอรหารัานท่านเป็นผู้ชนะพะระดิยาจเจ้าท่านเป็นผู้ชนะไปะโดยลําดับลำดับชะนะของเราทั้งสาม พุทธังสังมังสนาส,สนาปฐาน,น,น,นล้วนแล้วตั้งแต่ชัยชนะทั้งนั้นที่เรานึกน้อมถึงท่านตัวเราแพ้อย่างหน้าอย่างนากก่าตลอดเวลาสมควรนล่นเหลือจะเป็นูุสิตถาคตหนักหน่างไหวนี่<ม>นี่ะว,วิธีปลูกจิตเจ้าของปลูกอย่างนี้จิตมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมได้กดขี่บังคับได้เหยียบย่ำทำลายลงไปก็ได้ส่งเสริมก็ได้ สำคัญที่เราเองเป็นผู้หาอุบายคิดในแง่ต่างๆที่จะปลูกจิตปลุกจังเราให้เกิดความอาฆาร์ร่าเริงต่อสู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะเอาชัยชนะขึ้นมาสูงตนด้วยอุบายต่างๆดังที่กล่าวมานี้นี่แหละเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าเป็นทางเดินของผู้จะกล้า้อสื่ชัยชนะชนะไปวันละเล็กละน้อยเรื่อยๆไปผลสุดท้ากาชนะจนไม่เ,นนเหลือเลย นั่งอยู่ภบชนะคุณนอนอยู่ภาชนะอยู่เอียบดในไดชนะหมดไม่ว่าจะลูกจะหลานกิเลสปูย่าตะลายตารกิเลสก็ชนะหมดเนี่ยทั้งสามโลกธาตุขึนเคือว่าสมมุติซึ่งเคยผูกพันจิตใจอันเป็นตัวกิเลสให้เราแพ้มาโดยลำดับชนะหมดไม่มีอะไรเหลือเลยปัญญาเนี่ยสําคัญมากสติกับปัญญาเป็นทำมันสําคัญอย่างยิ่งสัมมาทิฐิสัมสมาสมังกปรขึ้นต้นนั่น พิจารณเอาให้ได้ใช้ชน,นะสิ่งที่มันแมบร้อมเราอยู่ตลอดเวลาอคอยตกคอยคอยตบค,อย,ค,อ,ยตบคอยตีเราอยู่ตลอดเวลาคืออะไรเอาพิจารณาดิอันมีที่ไหนเนะผมมีแต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวอย่ญญางนี้เท่าน,านั้นตัวสําคัญมีจริงมีอยู่ตรงนี้ตาหูจมูกร่้งกายมันก็เป็นทางเดินเข้ามา แห่องอารมณ์ต่างๆแล้วเข้ามาหาพวกสัญญาอารมณ์เนี่ยซึ่งเป็นกองขันเองเนี่ยสุดท้ายกับกองขันเนี่ยลบกับเราหรือมันไม่ได้ลบกับมายาบรคือลาบอยู่แล้วมันกายสาสตร์จะมมนลบอะไรนอนทับถ่ายลาดประเรินก็เเห็นมีปัญหาอะไรเพราะยอมอย่างรับภาดแล้วนี่ที่เราจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นนี่เราแก้แก้ตัวของเราเราจะให้เป็นเท่าที่เป็นมาแล้วเวลานี้เราได้ศาสตร์อาวุธ คืออัตธรรมสติปัญญาเราจะต่อสู้พิจารณาเอาให้เป็นชนะภายในตัวของเราไม่เอากับชนะกับผู้ใดเลยเอากับผู้ใดจะเป็นเรื่องก่อเวรกับผู้นั้นเอากับสัตว์ตัวใดก็เป็นเรื่องก่อเวรกับสัตว์ตัวนั้นขึ้นชื่อว่าอื่นนอกประจกตัวแล้วนี่จะเรื่องก่อกรรมก่อเวรไม่เป็นของดีเลยสิ่งที่เลือกประเสริฐสุดก็คือเอกันจะเชยมัสานังสเวสวะสั่าง,งามันือตมู การชนะเราเรื่องของเรานี้เท่านั้นเป็นเรื่องประเสริฐสุดในโลกพระพุทธเจ้าก็ชนะแบบนี้สาวกอรหัตฐานท่านชนะแบบนี้ท่านเป็นผู้ไม่ก่อกรรมก่อเวรนอกจากน,นั้นจัดโลกนในนอาศัยท่านโดยลำดับมาจนากระทั่งบัดนี้นี่ท่านเอาอชนะตรงนี้เอาพิจารณาไม่เคยหลงอะไรอยู่อยู่เวลานี้พิจารณาให้มันเห็นชัดชิานนี้ไม่ปิดบางลี้ลับนีอยู่ภายในตัวของเราร่างกายกับตัวเราอยู่ตลอดเวลา เจ็บนั้นปวดนี้ความสลายความแปรสภาพแปรที่ตรงไหนสะเทือนที่ตรงนั้นนะแปรปรทลายก็สะเทือนมากขึ้นมากขึ้นเวทนากับความแปรสภาพมันเป็นคู่เคียงกันอะไรที่ปริผิดไปนิดหนึ่งเวทนาจะเตือนบอกขึ้นมาเรื่อยๆเตือนบอกสติปัญญาของผู้ปฏิบัติของผู้ตั้งใจจะส่งมเสริมสติปัญญาให้มีกําลังเพื่อรู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้แหละสิ่งนี้จึงเป็นเหมือนธรรมเทศนาอยู่ทั้งวันทั้งคืนไม่จําเป็นจะต้อง ถ้าตั้งึ้นธรรมะนโมตัสสะและวก็ตัวจริงๆนี่เป็นธรรมะเทศนาสอนเราอยู่ตลอดเวลาอ้าวทุกเกิดขึ้นที่ตรงไหนตั้งธรรมะที่ตรงนั้นวิใัยกันพุทธา้ิศฐานากันลงไปเนี่ยเทศสองธรรมะระหว่างขันธ์กับจิตขันธ์ใดก็ตามรูปประขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ทั้งขานขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยพุทธาวิศฐานากันให้เข้าใจ ถ้าเจอตามจิ่งแบ่านี้ที่มีอยู่ลูแปรแปรมาเริ่มดับนี่เรามาอยู่ด้วยกันนี่กี่วันกี่วันนั่นคือล่วงไปแล้วเสียไปแล้วเอายกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์หมอท่านตะวุงเทพท่านตปวันที่สิบเจ็ดท่านกลับมาวันนี้เป็นวันที่สองกลับมาวันนี้ท่านไม่ได้วันสมบูรณ์มาเหมือนอย่างแต่ก่อน ตั้งแต่วันที่ที่เจ็ดไปถึงวันที่สองไปกี่วันกันร่วงไปเท่านั้นวันนั่นท่านขาดวันขันนี้ไปแล้วเอาตะกินแล้วเราอยู่ที่นี่ก็ขาดเช่นเดียวกับท่านนี่แหละเราอยู่ด้วยความบกพร่องไปทุกวันทุกวันนะไม่ได้อยู่ด้วยความสมบูรณ์วันนี้ขาดไปวันหน้าขาดไปวันหลังขาดไปขาดไปเรื่อยเราบกพร่องไปเรื่อยเรื่องขาดเรื่องขันเห็นเราเรียนอย่างนี้เรียนทำเราไม่อยู่ด้วยความสมบูรณ์อยู่ด้วยความหมดไปทุกวันทุกวันนี้นะแล้วเราจะนอนใจได้ยังไง เมื่อเป็นนักธรรมะที่ปฏิบัติเพื่อตัวรอดเป็นยอดคนแล้วต้องให้เป็นยอดแห่งความรู้ที่จะแก้ไขสิ่งสถานการณ์ที่มีอยู่กับตัวของเหล่านี้ให้รู้ตามเป็นจริงโดยลาดับเนี่หรือเราพบกันวันนี้วันหลังมาพบกันบกพร่องมาแล้ววันขาดไปเท่านั้นวันขาดแต่ที่ชั่วโมงผู้อยู่ก็ขาดผู้ไปก็ขาดกลับมาก็ขาดผู้อยู่ประจําที่ก็ขาดต่างคนต่างขาดไม่แต่ต่างคนต่างบกพร่องไปทุกวันทุกวัน,วนขาดไปทุกวันทุกวัน แล้วขาดไปจะไปถึงไหนมันก็ถึงที่สุดจุดหมายปลายทางแห่งความขาดสะบ,บ้านเท่นั้นเองเนี่ย <Hey. S 2> มันต่างกันแต่วันมืดกับเช้งที่ล่วงไปวันนั้นวันนี้แค่นั้นอ่ะถ้าเร็วต่างกันมีนิดเดียวเท่านั้นจะต้องไปถึงความขาดสะบ,บ้านเช่นเดียวกันหมดเว <Hey. S 2> ลานี้ยังไม่ขาด hmm. เป็นที่เพียงว่าเตือนเรานาทีเตือนวินาทีเตือน,น,น,อนชั่วโมงเตือนหมดไปเท่านั้นวินาทีเท่านี้นาทีเท่านั้นชั่วโมงเท่านั้นวัน hmm. เตือนอยู่เสมอ เท่านั This. This Whether, like ้นปีเรื่อยเท่านั้นเดือนเท่านั้นปีเรื่อยไปสุดท้ายก็หมดมีเท่าไหร่ก็หมดเพราะมันมันหมดไปทุกวันมันจะเอาอะไรมาเหลือนี่นี่เป็นสติปัญญาหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาสิ่งที่มันเหลืออยู่นั่นแหละที่พอจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เหลืออยู่ถ้าครั้งเราอันใดที่มันเปลี่ยนแปลงมันค่อยหมดไปแล้วก็หมดหวังอันนั้นเวลานี้ยังอยู่อะไรที่มันยังอยู่ที่พอเราจะได้ทําประโยชน์ในเวลานี้เอาสิ่งที่ยังกําลัง มีพอที่จะทาประโยชน์เนี่ยทําประโยชน์เสียตั้งแต่วันนี้อาชีวะกิจจะมาตัดตังโกชัญญามาลังสุเวความเพียรที่จะทาท่านเป็นประโยชน์แก่ตนควรทําเสียนในวันนี้บัดน,นี้ใครจะไปร,รู้เรื่องความตายจะมาถึงเมื่อไหร่แน่นันว่าไว้นั้นบอกไม่ให้เราปมะมาพิจารณารูปมันเหลือเท่าไหร่เวลานี้มันเจ็บก็ยังเือมีเหลืออยู่บ้างเอมันสลายดอว,วันแต่จะพาปไปส่วนที่ยังอยู่ก็ยังมีอยู่บ้างพยายามพิจารณาให้ทัน ข้าพเหตุการณ์ที่มันยังเหลืออยู่มันรู้เท่าทันด้วยปัญญาเวทนาตั้งลงพิจารณาแล้วให้มันชัดเจนเรื่องเวทนามีเท่าเวทนาที่มีนั่นแหละไม่เลยจากนั้นผู้รู้รู้ไปหมดมันจะเท่าภูเขาีนผู้รู้สามารถจะรู้เรื่องเวทนาเท่าภูเขาไม่มีอะไรที่จะเหนือผู้รู้ไปได้มันจะใหญ่โตขนาดไหนเรื่องทุกทุกขเวทนาอ่ะมันจะเหนือความรู้ในตัวไหนได้ความรู้จะครอบเวทนานั้นหมดนี่ถ้าความรู้มี ถ้าติดนะถ้ามีสติก็เลื่อนลอยเหมือนกับว่าวไม่มีเชือกเชือกขาดแล้วแต่มันจะไปทางไหนนี่เราไม่ใช่ผู้ว่าวเชือกขาดเรามีสติปัญญาพิจารณาให้เห็นชาตตามเป็นจริงเ,เกิดก็เกิดขึ้นมาเรื่องทุกขเวทนาเป็นธรรมเทศนาประกาศสอนเราอยู่แล้วเราเป็นผู้เป็นนักธรรมะเอาฟังด้วยดีด้วยสติด้วยปัญญาให้เห็นชาตตามความจริงของหมัน แล้วแยกตัวออกเมื่อได้เข้าใจแล้วจะไม่ยึดไม่ถือกันไม่เป็นกังวลกับเรื่องทุกข์เรื่องเวทนาเรื่องสัญญาเรื่องสังขารเรื่องวิญญาจะปล่อยวางไปด้วยกันโดยสิ้นเชิงสิ่งที่เหลือคืออะไรคือความบริสุทธิ์ความรอบตัวนี่แหละเป็นสาระเป็นแก่นสารถ้าจะพูดว่าเรานี่แหละเป็นเราแท้โดยหลักธรรมชาติไม่ใช่เราโดยความเสพความสันถ้าเป็นความสุขก็ความสุขในหลักธรรมชาติไม่ใช่ความสุขที่จะคอย มีทุกมันแบ่งเอาไปกินแบ่งเอาไปกินเหมือนแบ่งวันคืนปีเดือนแบ่งเอาจากร่างกายจิตใจของเราทั้งขาทั้งเหล่านี้ไปกินไม่มีอะไรมาแบง่งนี่ถ้าเราพิจารณานี่ให้เส็นตามไปกินชัดเจนนะอะไรกแ็แต่ก็แตกก็เรื่องมันแตกมันเคยแตกงมาตั้งกี่กับกี่กันแล้วมันทางเดินของคติธรรมดาเป็นอย่างนี้จะแยกแยกมันเป็นที่ไหนจะไปกั้นทางห้ามให้มันเดินได้อย่างไรอันนี้จังทุกขตัณตามันไปในสายเดียวกัน เพราะว่าทุกอนิจจังแล้วทุกขังอนัตตามาพร้อมกันมันไปด้วยกันให้เรารู้ความเป็นจริงของมันพร้อมๆกันไปแล้วปล่อยวางพร้อมกันหมดไม่ว่าจะปล่อยวางแล้วในส่วนอนิจจังยังทุกขังอนัตตาไม่ใช่พิจารณารอบแล้วมันต่อไปพร้อมๆกันบริสุทธิ์พร้อมในขณะที่ปล่อยวางโดยกินเชิงความบริสุทธิ์ไม่ต้องไปถามหาจากไหนนั่นแหละคือความฉลาดเต็มภูมิที่นิ่ความสะอาดเต็มภูมิด้วยความความฉลาดเต็มภูมิด้วยความสุขเต็มภูมิด้วย ความสกปรกหายไปความโง่หายไปความทุกข์หายไปหายที่ตรงนี้แหละตรงที่แบกทุกข์แบกความโง่แบบความสกปรกนี่แหละสิ่งเหล่านี้หายไปหมดเพราะอำนาจแห่งปัญญาอำนาจแห่งสติอำนาจแห่งความเพียรเป็นธรรมชาติที่ช้าล้าไม่มีสิ่งใดเหลือเลยผู้นี้แหละเป็นผู้ไม่หมดไม่สิ้นอะไรจะหมดก็หมดไปตามสมมุริยมร่างกายจะหมดก็หมดไปเออชทีวิติ่า เบชนาสยาสังขารมีการจะแปลสภาพไปแล้วแปลไปเถอะเมื่อรู้ตามเป็นจริงแล้วสิ่งนั้นจะเป็นไปตามธรรมาของเขาซึ่งเขา,ามีความหมายไม่มีความรู้สึกเขาเลยว่าเขาได้แปลไปนี่จะจิตให้เราไปรับทราบมาเขาว่าแปลไปถ้าไม่ยึดไม่ถือเขาแล้วเพียงรับทราบเท่านั้นเราก็ไแบกทุกข์กับความยึดถือในดทั้งหมดเราก็สุขสบายนี่แหละท่านมาเอ,เอกันจะกเชญมัตตานงเสวีสร้างรามุทิธโมไม่ก่อกรรมก่อเวงกับกุรใดทั้งหมด,มรรมหมดแม้แต่กับที่เล็กก็ไม่ก่อ กิเลสแพ้เรากิเลสไม่มาเก่ะก่อเราได้เหมือนอย่างคนแพ้คนเราชนะคนชนะอะไรกตามก่อกรรมก่อเวรได้วันดังคำชนะไปมาก่าไรก่อกรรมัารคิดดูคุมด้วยพันนั่นแหละคือความก่อกกรรมก่อเวรเราคุมด้วยล้านน่ะก่อกรรมก่อเวรด้วยล้านอันนี้ไม่มีเลยความสบายคือความชนะตนเท่านั้นนี่เป็นจิตสำคัญของผู้ปฏิบัติจะหาศาสนาใด มาสอนพวกเราให้เห็นขนาดนี้รู้ขนาดนี้แล้วจะให้ผูดด้ใดเป็นผู้ปฏิบตัติให้รู้ให้เห็นอย่างที่ว่านี้นอกจากเราเท่านั้นจะเป็นผู้ปฏิบัติสำหรับตัวเราเอง <iend. S 1> พ้าโง่ก็เราเป็นคนโง่เองจะหาความฉลาดให้ตนด้วยการแก้ความโง่ออกก็จะเป็นใครถ้าไม่แทนเราทุกก็เราเป็นคนทุกเองจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความฉลาดให้เป็นความสุขขึ้นมานใครอ oh, ีกจานี้ทําไมเราจะเปลี่ยนแปลงมาได้นั่นเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนั้นไมมนั่นพระพุทธเจ้ารือสาว ทั้งหลายท่านจะเป็นถึงความบริสุทธิ์ไม่ได้ถ้าธรรมะถ้าล้างสิ่งโสก,กปกไม่ได้ด้วยความสามารถของเราเนี่ยเราก็เป็นผู้หนึ่งในพุทธบริษัทซึ่งเป็นลูกท้าหลักกอของพระพุทธเจ้าถึงจ้มีมากคนก็ขอให้เราเป็นคนหนึ่งเถอะในคนจํานวนน,น้อยน้อยนั้น,น,นเราเชื่อเป็นผู้มีสว่วนในพุทธบริษัทอันแท้จริงลูกของพระพุทธเจ้าก็คืออย่างนี้เองพระุทธเจ้าเดินยังไงเราเดินแบบจิตมีครูรู้ยังไงเรารู้แบบจิตมีครูแม่รู้แบบครู ก็ไดยลำดับลำับนี่ยเแต่ว่านอการที่ดันทำแมันี้มากสมควรเขาจะติดเชื้อใคร